เอาละครับ สวัสดีครับ ก็มาถึงข้อที่ 5 นะครับ ข้อนี้ให้เวลา 30 วินาที เขาพูดถึงเรื่องของพันธุกรรม โรคใดไม่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม ถ้าพร้อมเริ่มเลยนะครับ เอาละครับ หมดเวลาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ครับคำถามเราต้องเข้าใจกันว่าโรคทางพันธุกรรมคืออะไร คำว่าทางพันธุกรรมความหมายมันก็คือ ทางก็คือที่มัน มาทางพันธุกรรมก็คือสารพันธุกรรม มาทาง สารพันธุกรรม มาทางสารพันธุกรรมก็คือมันต้องเกี่ยวข้องกับอะไรครับ มันต้องเกี่ยวกับยีน ยีนภาษาอังกฤษเขียน G E N E gene โอเคมาทางยีน ที่ไอยีนเนี่ยนะครับมันอยู่ในไหน มันก็อยู่ในเซลล์ ในนิวเคลียสของเซลล์เนี่ยในเนี้ยจะมีโครโมโซมอยู่ในโครโมโซมก็จะมียีนอยู่ในเนี้ย ซึ่งมันเป็นหัวหน้าในการควบคุมลักษณะต่างๆของร่างกายเรา มันต้องเป็นตัวควบคุมเลยนั่นเราจะได้ยีนสีตานั้นยีนจากนี้ยีนสีผิวนี้ยีนอย่างนั้นมาจากพ่อและแม่ พอพ่อแม่ให้เรามาทางยีนก็ต้องมาทางเซลล์สืบพันธุ์ถูกไหมครับพ่อให้ยีนมาทางเซลล์สืบพันธุ์แม่ให้ยีนมาทางเซลล์สืบพันธุ์แล้วเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อแม่มารวมกันก็กลายเป็นตัวเราแล้ว โอเคไหมดังนั้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ ยีนก็คือเป็นโรคทางพันธุกรรมแน่นอนแต่ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับยีนก็ไม่ใช่โรคทางพันธุกรรม โอเคครับถ้าเกี่ยวกับยีน เดี๋ยวเขียนไปครบอีกถ้าเกี่ยวกับยีนแสดงว่า จะ เป็น ทางพันธุกรรมทั้งหมด ทาง พันธุกรรมทั้งหมดเลยแต่ถ้าไม่เกี่ยวกับยีนเลยไม่ได้มาทางเซลล์สืบพันธุ์เลยอันนั้นก็จะไม่เกี่ยวข้องกับทางพันธุกรรม โอเคนะครับอ้าวทีนี้ยกตัวอย่าง โรคที่ไม่เกี่ยวข้องทางพันธุกรรมเช่นเกิดจากการกินอาหาร ที่ไม่เกี่ยวนะครับ อ้าว ที่ไม่เกี่ยว กับ ทาง พันธุกรรม ก็เช่น เรื่องของ สารอาหารอันนี้จะไม่เกี่ยวละ เพราะเกิดจากการที่เราบริโภคสารอาหารครบไม่ครบ ยกตัวอย่างที่ครูเคยพูดให้เราฟังในเรื่องของสารอาหารจำได้ไหม วิตามิน A A ตา ชา B แต่ถ้าเกิด B1 เขาเรียกครับ B1 เหน็บชา B2 ปากนก กระจอก A ตาชา B B2 ปากนกกระจอก C ฟันD กระดูก E หมัน K เลือดนี่คือสิ่งที่เราท่องกันนะครับในเรื่องของสารอาหารเราเคยท่อง ดังนั้นคำถามข้อนี้โรคใดที่ไม่ถ่ายทอดเขาย้ำเลยว่าไม่ถ่ายทอดแสดงว่าต้องไม่เกี่ยวข้องกับยีนเลย ไม่เกี่ยวข้องกับยีนซึ่งเบาหวานเราเคยทำข้อสอบตอนปี52ไปแล้วเรารู้ว่าเบาหวานสังเกตง่ายๆเวลาเราไปโรงพยาบาล เขาจะสืบประวัติเลยว่าครอบครัวเราเนี่ยคุณพ่อมีใครเป็นเบาหวานบ้างไหมครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่ใครเป็นเบาหวานหรือเปล่าหรือทั้งครอบครัวเราเคยมีใครเป็นเบาหวานหรือเปล่าเขาจะถามทำไมต้องถามครับ เพราะยีนเหล่านั้นอาจจะมาถึงเราได้ เซลล์เบาหวานเป็นโรคทางพันธุกรรมตัวนี้เป็นโรคทาง พันธุกรรม แต่เขาถามว่าไม่เป็นไม่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมเซลล์ข้อ1จึงไม่ใช่คำตอบโอเคไหมครับไม่ใช่คำตอบแล้ว โรคเลือดใส โรคเหน็บชาอ้าวกูเจอข้อหนึ่งแล้วโรคเหน็บชาเหน็บชาตัวนี้มันเป็นโรคทางไหนครับ การขาดสารอาหารเห็นไหมตรงประเด็นเลยเหน็บชาเป็นโรคเกิดจากการขาดสารอาหารก็คือขาดวิตามิน B1 นั่นเองแสดงว่าไม่ได้มาจากพันธุกรรมถ้าเรากิน B1 เข้าไปเราก็จะหายเป็นโรคเหน็บชา โอเคนะครับนั้นคำตอบข้อนี้ตรงประเด็นเลยคือข้อที่3ครับ ไม่ได้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมแน่เกิดจากการขาดสารอาหารก็คือวิตามิน B1 ถ้าเกิดเราเติม B1 เข้าไปโรคเหน็บชาก็จะหายได้ฉะนั้นโรค และโรคต่อไปกล้ามเนื้อลีบเป็นโรคทางพันธุกรรม นี่คือทางพันธุกรรมนะครับ ดังนั้นก็ถึงต้องดูยีนนะครับโรคเลือดใสก็เป็นโรคทางพันธุกรรม โอเคนะครับทางพันธุกรรมดังนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเวลาเรา โตขึ้นจะแต่งงาน เราต้องดูครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่ง ดูเพื่ออะไรครับไปที่บ้านเขาไปดูว่าบ้านเขา มีลักษณะทางพันธุกรรมอะไรบ้างเพราะยีนจากนั้นจะมาให้กับลูกเราได้ในอนาคตเห็นไหมจะสามารถถ่ายทอดจากไปให้ลูกเราได้ในอนาคตสมมติเขาเป็นโรคเบาหวาน เราแต่งงานกับครอบครัวนี้โอกาสที่ลูกเราจะเป็นเบาหวานก็มี เห็นยังสมมติเขาเป็นโรคตาบอดสีเราแต่งงานกับเขาดังนั้นลูกเราจะมีโอกาสตาบอดสีก็มี ดังนั้นการที่ก่อนจะแต่งงานเขาเรียกว่าเฮ้ยอย่าดูแค่ชอบ ไปดูครอบครัวเขา ไปดูว่าชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงเขามีโรคพันธุกรรมอะไรบ้างที่รุนแรงไหมถ้าเกิดเป็นอ้าวแต่นึกว่าถ้าเกิดแต่งงานไปยีนเหล่านี้ย้ำนะครับต้องยอมรับให้ได้ว่ามีโอกาสถ่ายทอดไปยังลูกได้ เหมือนบางคนกูเคยไปเจอที่โรงพยาบาล เด็กให้เลือดครับ ก็เลยถามคุณตาว่าคุณตาน้องเป็นอะไรอ่ะเห็นให้เลือดตั้ง3ถุงแล้ว คือคุณนอนเป็นโรคกระเพาะอยู่ คุณตาบอกว่าเขาเป็นโรคทาลัสซีเมีย ครูก็เลยรู้เลยว่านี่คือโรคทางพันธุกรรมเห็นหรือยังเราเรียนมาก็เลยถามคุณตาต่อว่าแล้วพ่อกับแม่เขาใครเป็นล่ะ คุณตาบอกว่า ไปสืบมาก็รู้แล้วว่าเป็นทั้งคู่เลยแสดงว่าเขามีลูก3คนมีโอกาสเป็นทาลัสซีเมียทั้ง3คนเลย นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับลูกเพราะเราไม่มีการเลือกยีนไงนั้นการเลือกยีนก็คือการเลือกคู่ครองจริงๆเราต้องการยีนจากอีกฝ่ายหนึ่งที่เราอยากจะได้ นะครับแต่เราไปให้กับลูกเราให้กับเราไม่ได้แล้ว นั้นเราต้องการยีนเช่นเขาสูง สูงครับสูง เป็นคนเก่งเป็นคนเก่งมีโอกาสที่จะได้ลักษณะของ IQ ดีๆมาได้ด้วยเห็นป่ะนั้นเราต้องเลือกเห็นไหมครับนั้นการที่เราเรียนให้เก่งๆเราก็จะเจอลักษณะของกลุ่มยีนที่เก่งๆเช่นในมหาลัย คนที่ผ่านการคัดกรองมาแล้วทั้งนั้นแหละเห็นไหมครับนั้นโอกาสที่ลูกเราก็จะเก่งมันก็จะมีมากขึ้น เห็นไหมครับนั้นกระบวนการ เหล่านี้เป็นการคัดกรองอย่างสุนัขเห็นไหมครับมันก็ต้องมีการต่อสู้กันนั้นตัวเมียก็จะได้ตัวผู้ที่มีความแข็งแรงเห็นหรือเปล่าที่มีความแข็งแรงกว่าในการที่จะเป็นพ่อของลูกหมาในตัวต่อไปนี่คือยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆโอเคนะครับแม้แต่พืชก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องมีการเลือกสายพันธุ์ให้เพราะเราจะได้ยีนอ้าวดอกสีแดงนี่อยากได้จังเลยอ้าวอันนี้ดอกสีม่วงแล้วถ้าเกิดผสมมันจะเป็นดอกสีอะไรนะเราอยากได้ให้กับรุ่นลูกต่อไปนั่นคือเป็นการเลือกสายพันธุ์ละ โดยการเอาเซลล์สืบพันธุ์มาผสมกันแล้วก็จะได้ลูกเกิดขึ้นโอเคนะครับนั้นข้อนี้ก็คือให้พยายามจำว่าสารอาหารถ้าเกิดขาดเป็นโรคอะไรบ้างจำช็อตนี้เราก็พอจะตอบได้แล้วว่าอะไรเป็นโรคทางพันธุกรรมบ้าง โอเคนะครับจบไปสำหรับข้อที่5ข้อนี้ไม่ยากคำตอบข้อนี้ ถูกต้องครับ เรียบร้อยครับข้อที่5นะครับ